ครับวันนี้วันที่ 14 ครับเราอยู่กันที่หาดแม่ลำพึงนะครับ ชายหาดสวยนะครับน้ำใสนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับมี เด็กๆมาเล่นน้ำกันใหญ่เลยตอนนี้ประมาณสัก 10 โมงเช้านะครับ 10 โมงเช้า คนไม่มากจนเกินไปนะครับ 10 โมงเช้าตอนนี้
แม่ลำพึงนะครับ
น้ำใสสะอาดนะครับวันนี้ ร้านค้าก็ เริ่มขายของกันแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็ เริ่มมาจับจองสถานที่กันแล้ว นี่คือหาดแม่รำพึงนะครับ ผมเดินอยู่ชายหาดเลย นี่นะครับ น้ำใสนะครับ น้ำใสมาก ฮะ นี่นะครับ ลงเล่นน้ำกันเลย โอ้โห ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ เด็กๆสนุกสนานกันมาก ครับก็ประมาณนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ อยู่หาดแม่ลำพึงนะครับ วันหยุดช่วงสงกรานต์นะครับ ไงก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปฝากดูคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 เมษายน 2567 นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ ตนาน หาดแม่ลำพึงนะครับ อันนี้บรรยากาศหาดแม่รำพึง นะครับ ช่วง 10 ตอนนี้ 10 โมงครึ่งนะครับ 10 โมงครึ่งเราอยู่กันที่หาดแม่ลำพึง ตอนนี้ มีคนก่อทีเดียวทรายด้วยครับเป็นรูปอะไร หาดแม่ลำพึง ของวันที่ 14 เมษายน โอ้ลอยไปแล้ว <laughs> โอ้โหสนุกสนานกันมาก
แม่จับอยู่ได้ร้อย
<laughs> โอ้โหครับ ลึกแล้วครับ ไม่ไหวแล้วลึกแล้วครับลึกแล้ว โอ้โห ฝั่งนู้นมีเรือด้วยนะครับเรือใหญ่ สูบอยู่ครับ โอ้มีเรือนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ สมใจอยากของคนบางคนแล้วครับผม น้ำกำลังน่าเล่นเลยใสดีจังเลย น้ำใสดีจังเลย ชายหาดก็สะอาดนะ นี่นะครับน้ำใสมากเลย น้ำใสสะอาด น้ำใสสะอาด หาดแม่ลำพึงนะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่ น้ำทะเลใสสะอาดมากเลย น้ำใสสะอาดมากเลยนะครับ น้ำใสสะอาดมากเลย วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2567 นะครับ อยู่ที่หาดแม่ลำพึง นักท่องเที่ยวค่อนข้าง ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ แต่หาดสวยนะครับ หาดสวย น้ำใส นี่น้ำใส เดินเล่นตามชายหาดนี่ สบายมากเลย แดดก็ไม่แรงนะครับ นี่ก็เป็นโซน ร้านขายของ เป็น คือไอ้ลมพัดเข้าฝั่งนะครับ ไม่อันตรายนะครับ เป็นลมพัดเข้าฝั่งนะครับคลื่นจะเป็น ลมพัดเข้าฝั่งจะไม่ค่อนข้างจะไม่อันตรายนะครับ เล่นห่วงยางได้สบายๆเลยนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำ สวยไหมครับ เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่นะครับ น้ำใสเชียว ใครว่างก็แวะเวียนมาเล่น ชายหาดเลยนะครับ แม่ลำพึง อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ไงสวัสดีนะครับผม เดี๋ยวไป สวนทุเรียนกันต่อไม่แน่ใจว่าสวนทุเรียนไหนเปิดบ้าง ก็เดี๋ยวจะไปดูทุเรียนต่อนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ หาดแม่ลำพึง สวัสดีครับ